สวัสดีค่ะเพื่อนๆหมิวชวนทำกินวันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันนะคะ เมนูวันนี้ก็จะมีต้มยำปลากดนะคะต้มยำปลากดเลยนะคะ แล้วก็จะมี ผัดเผ็ดกบนะคะผัดเผ็ดกบเอามาสับนะคะก็จะมีแกงส้มนะคะมีแกงส้มปลาช่อนนะคะ มาค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันเลยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้หมิวด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปไว้เป็นกำลังใจให้หมิวนะคะมาค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะก็ลุกมาทำนะคะกับข้าวแล้วก็จะทำ ผัดเผ็ดกบด้วยนะคะซึ่งผัดเผ็ดกบตรงนี้ จานนี้นะคะเครื่องแกงเราก็จะตำเองนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันเลยนะคะ ไหนลองชิมดูซิว่าอร่อยหรือเปล่า ต้องชิมก่อนนะคะ ใช่ รสชาติต้องเข้มนะคะเพื่อนๆเปรี้ยวเค็มนะคะใส่น้ำตาลนิดหน่อยไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าต้มยำหวานไม่อร่อยนะคะเพื่อนๆส่วน ผัดเผ็ดปลาดุกอ่าไม่ใช่ผัดเผ็ดกบนะคะพูดผิดผัดเผ็ดกบค่ะ อร่อยแน่นอนเพราะว่า สูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรที่ทำประจำนะคะเครื่องแกงของเราเราก็จะใส่มะกรูดลงไปตำด้วยนะคะเพิ่มความเข้มข้นแล้วก็เพิ่มความหอมนะ อ่า ลองชิมดู อร่อยมากค่ะ เครื่องถึงอร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่พริกสดนะคะลงไปตำค่ะ อือหืออร่อยจริงๆเพื่อนๆสุดยอดเลย มาทานด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ ปลากดอร่อยมาก แกงส้มก็อร่อย <laughs> ชอบมากค่ะแกงส้ม มาค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ แกงส้มนี่กินได้ทุกวัน ไม่มีเบื่อเลย ถ้าวันไหนไปตลาดก็จะได้กับข้าวเยอะมานิดนึงนะคะ ใส่เม็ดผัดเอ่อ พริกไทยสดลงไปด้วย ทำต้มยำมันหมิวชอบตรงส่วนหัวมากๆเลยนะคะ เวลาเวลาทานนะคะ มันก็จะมีเหมือนเอ็นๆนะคะ เผ็ดมากๆเพื่อนๆ พริกสดในไร่เลยนะคะ เผ็ด นี้ก็ อิ่มแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะนะคะ ที่เข้ามาแวะชมนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้หมิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ